สวัสดีค่ะ มาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะ ในรายการรถดีไม่ใช่แค่รถยนต์ค่ะ วันนี้เมย์นำรถมาเสนอนะคะ เป็นรถสุดหรูค่ะ สไตล์ผู้บริหารนะคะ นั่นก็คือ Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid นะคะ ปี สองพันสิบห้า สีบรอนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าคันนี้มันจะสมคำล่ำลือจริงไหมว่าทั้งหรูทั้งมีสไตล์ค่ะ ไปค่ะค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่ด้านหน้าของตัวรถนะคะ กระจังหน้าค่ะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีฟ้าน้ำเงินค่ะ แสดงถึงสัญลักษณ์ของไฮบริดนะคะ ไฟหน้าค่ะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟ daylight ค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ที่สำคัญตัวนี้ค่ะ จะมีระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะคะ เมื่อแสงน้อยเอ่อไฟตัวนี้ก็คือจะปรับสว่างให้เราทันทีค่ะ ก็คือบอกเลยว่าหรูอย่างที่เขาว่าจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านข้างของรถค่ะค่ะ แล้วก็ต่อที่ด้านข้างของรถนะคะ ล้อค่ะจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วค่ะ จะมีสัญลักษณ์แสดงของไฮบริดนะคะ กระจกข้างค่ะมาพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ ขอบประตูค่ะลูกค้าจะเป็นตัดด้วยโครเมียมนะคะ ด้ามจับค่ะจะเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เพียงแค่ถือรีโมทไว้ใกล้ๆนะคะ เราก็สามารถเปิดประตูได้เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มอะไรทั้งสิ้นนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านหลังรถกันค่ะว่าจะเป็นยังไงไปค่ะค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่ด้านท้ายของรถนะคะ ไฟท้ายค่ะจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ตัดด้วยขอบโครเมียมค่ะ มีสัญลักษณ์ของไฮบริดนะคะ แล้วก็จะมีกล้องด้านหลังให้ด้วยค่ะ ที่สำคัญตัวนี้นะคะ แค่กดปุ่มเปิดค่ะ นี่ก็จะเป็นด้านท้ายของรถแบบนี้นะคะ คือใส่ของได้เยอะอยู่นะคะ ภายในกว้างค่ะ โอเค เราก็จะไปต่อกันที่ด้านในของรถกันนะคะค่ะ แล้วเราก็มาอยู่ที่ด้านในของตัวรถนะคะ ลูกค้าเบาะค่ะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะลูกค้า ส่วนคนขับจะมีปรับหลังได้ด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับรถค่ะ คอนโซลด้านหน้านะคะ จะเป็นลายไม้ค่ะ แล้วก็มาถึงขอบประตูนะคะ ก็จะมีนี่กล่องใช้อเนกประสงค์แบบนี้นะคะ เกียร์ค่ะจะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะ รับสายวางสายนะคะ หรือว่าจะกดปุ่มเล่นกับเครื่องเสียงได้เลยนะคะ control ได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องเสียงนะคะ ขนาดจออยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วค่ะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี นะคะ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ค่ะค่ะ ก็คือโดยรวมนะคะ ภายในก็คือกว้างแล้วก็หรูหราอย่างที่เขาว่ากันนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อเรื่องราคาและโปรโมชั่นด้านหน้ารถกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือโดยรวมทั้งหมดนะคะของ Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid ปี สองพันสิบห้า นะคะ บอกเลยว่าสวยหรูตามที่เขาว่าจริงๆค่ะนะคะ ราคาของคันนี้ก็คือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ที่สำคัญราคานี้ก็คือรวมโปรโมชั่นแล้วนะคะ โปรโมชั่นที่ว่านี้ก็คือฟรีค่าจัด ค่าโอน ค่าตรวจสอบ ฟรีพรบ และที่สำคัญก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เมย์ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ